สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย โดยนายวิทยา วัฒนวิเชียร นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสหกรณ์จังหวัดเลย มอบให้กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ เข้าจัดทำพิกัดแผนที่ ขุดสระกักเก็บน้ำ ขุดเจาะบ่อบาดาล ของสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นา ของสมาชิกสถาบันการเกษตร เพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการทำเกษตรกรรม และลดความเสี่ยงจากการขาดแคลนน้ำให้กับเกษตรกร และส่งเสริมการจัดระบบน้ำในไร่นาของเกษตรกรให้มีความยั่งยืน ด้วยการมีแหล่งน้ำในฟาร์มของตนเอง พร้อมนี้ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ ได้แนะนำให้สมาชิกดำเนินงานตามระเบียบข้อบังคับ หลักการสหกรณ์และการดำเนินงานของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร เพื่อให้การใช้เงินกู้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ขอกู้ เพื่อประกอบอาชีพ สร้างรายได้เพิ่ม เพื่อให้เกษตรกรมีความมั่นคงทางอาชีพต่อไป